บัตรอยู่ไหนครับ
อ๋อรอแป๊บนึงนะครับพี่มือผมไม่ค่อยสะดวก อ๋อนี่ครับ
นี่บัตรอะไรอ่ะ
บัตรเด็กครับ
คุณตัวโตเท่าควายแล้วนะ ซื้อบัตรเด็กมาหมายความว่าไง
คืออย่างนี้ครับพี่ตอนที่ผมไปซื้อบัตรอ่ะเขาบอกว่าบัตรคนพิการกับบัตรเด็กอ่ะราคาเดียวกันเขาก็เลยให้ผมซื้อบัตรเด็กมาครับ
อ๋อ งั้นเอาบัตรคนพิการมาดูหน่อยสิ
พี่ครับผมเพิ่งกลับมาจากที่ทำงาน เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว ผมทำงานก่อสร้างได้เกิดอุบัติเหตุ ตอนนี้ผมยังไม่ได้บัตรคนพิการเลยครับ
ไม่ได้ ผมต้องทำตามกฎ ไม่มีบัตร บัตรนี้ก็ใช้งานไม่ได้
ตอนนี้แม่ผมอยู่โรงพยาบาล ผมรีบกลับไปหาแม่ พี่อารมณ์อร่อยให้หน่อยนะครับ
ไม่ได้กฎก็คือกฎ
พี่ครับถือว่าช่วยๆผมแล้วกันครับ นี่ผมก็พิการจริงๆนะครับ
รถจะออกแล้วเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ย
คือเขาบอกว่าเขาเป็นคนพิการแต่เขาไม่มีบัตรคนพิการมายืนยันครับ
แบบนี้มันไม่ได้นะคุณ ถ้าคุณไม่มีบัตรอะไรมายืนยันว่าคุณเป็นพิการอ่ะ คุณก็ลงจากรถไปเลย
ครับ ว่าช่วยเหลือคนพิการนะครับ พี่จะอารมณ์อร่อยสักครั้งไม่ได้เหรอครับ นี่ผมก็พิการจริงๆนะครับ
ถ้าไม่มีบัตรมายืนยันว่าคุณเป็นคนพิการก็รีบลงออกจากรถไปเสียเวลา
ครับได้ครับ
เฮ้ย มึงเป็นผู้ชายหรือเปล่าวะ
ผมก็เป็นผู้ชายสิ
คุณเป็นผู้ชายเหรอ เอ้า มึงเป็นผู้ชาย กูดูไม่ออกอ่ะ มึงดูไม่ออกเหรอ กูก็ดูไม่ออกว่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ มึงเอาบัตรผู้ชายมาดูหน่อยสิ
ผมก็ต้องเป็นอยู่ตรงนี้แล้วไงคุณสองคนมองไม่เห็นเหรอว่าผมเป็นผู้ชาย
คุณพูดปากเปล่าอย่างนี้ก็ไร้ประโยชน์ แล้วใครจะมายืนยันว่าคุณเป็นผู้ชาย ผมจะดูบัตรผู้ชาย
แหมบัตรผู้ชายบัตรผู้ชายอ่ะ
นี่คุณสองคนหาเรื่องผมเหรอ
นี่ฉันไม่ใช่ผู้ชายมีอะไรมาคุยกับฉันนี่
แล้วคุณเป็นคนไหม
ทำไมฉันจะไม่ใช่คน คุณพูดอย่างนี้หลอกด่าฉันนี่
เป็นคนด้วยเว้ย เป็นคน
งั้นช่วยเอาบัตรคนมายืนยันหน่อยว่าคุณเป็นคนได้ไหม
บัตรคนฉันไม่มี แล้วคุณมีเหรอบัตรคนเนี่ย
อ๋อจริงด้วย เราก็ไม่มีบัตรคนนี่ แต่ว่า เรามีจิตใจความเป็นคนเว้ย
正道的光照在了大地上，把每个黑。